L ยี่สิบห้า หวานเจี๊ยบกันละทีเนี้ยพี่
เอสเค เดียวมาครับ
เจอเดี๋ยวมาครับ โอเคครับ พี แอล ยี่สิบห้านะ เรามาลุ้นกันต่อ รถเร็วจัง
พี่ไปหลบพุ่มแล้วนั่งกดวีสปอร์ต
ใช่ใช่ผมจะไปหลบพุ่ม ผมไม่ได้ไปบวกหรอก ผมไม่ไหว
ภาษาคาราโอเกะก็ทักทายนั่นแหละ
อ๋อ ว้า ฮะ เฮ้ย
วีด้ามันลดราคาเต็มแมปเลย มาไม่ทันอ่า
มาไม่ทันอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ
หวัดดีครับพี่หันเก้นมานี่สิ
เฮ้ย สปอตสายสปอต สปอตให้เพื่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่งสุ่มกล่องได้รถถังมา
ส่งของรถถังมาเหรอ รถอะไรอ่ะ
ไปไหนก็เจอเมกา
โอ้ยนั่นไง ไปไหนก็เจอแต่อเมริกาใช่ไหม เราได้ยิง
เมกายิงข้างหน้าไม่เข้าเลย มีสองคันจีนและโซเก
ไม่ โอ้อเมริกาเนี่ยนะยิงไม่เข้า อเมริกาแท้ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่อเมริกา
ที่บ้านพี่หนาวหรือเปล่าครับ
พอได้หนาวอยู่ฮะ อากาศเย็นนะ อากาศดี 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 อากาศดี
ที่บ้านผมฝนตกแถมหนาวด้วยครับ
ดีนะ อากาศดีจัดเลยอะอย่างชอบอากาศโคตรน่านอนอะเมื่อกลางวันผมก็แอบงีบไปนะ อากาศดีครับผม
ยิง เอ็ม สี่ ข้างหน้าไม่เข้าตลอด
เออ จริงๆมันเข้าเลยนะ เอ็ม สี่ นะยิงไว้นะโบ๊ะเลยแหละ <laughs> สะกิดเขาเรียกสะกิด ขอบคุณมากเลยครับผมแดงซาติงโก้นะ
แล้วก็โดนสวนระเบิดตุย
ไม่เอาอย่าเพิ่งสวนสิ เฮ้ย โดนจนได้ เฮ้ย ท็อป
ไปละพี่
โอเคครับ
ไล War Thunder ไม่เบื่อเหรอครับ
เล่น War Thunder ไม่เบื่อแล้วครับ ไลท์เหรอ ไลท์ใช่ไหม อืม พูดยังไงดีเราก็อยู่กับเกมนี้มาตั้งแต่แรกแล้วนะ
ด็อกด็อก
แต่ถ้าวันไหนเกมมันไม่ไม่ work ก็คงไปเล่นเกมอื่นแหละ
ผมจะกลับมาเล่น ดับเบิลยู ที และปั่นยาวๆ
กลับมาเล่นเลยนะ ดับเบิลยู ที ก็ War Thunder แล้วปั่นยาว
สี่คิวอีกอีก เล่นเกมอื่นต้องเกมยิงคนป่า มันจะไม่ work ได้ไงประเทศเยอะขนาดนี้ ได้รถจีนมาใหม่ยังไม่เล่นเลยไม่สี่รถอัตราจรปืนหนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร
ๆโอ้
แต่เล่นแบบ mobile น่าเบื่อ
เล่นแบบ mobile นะเบื่อ mobile เขาเดี๋ยวรอเขาหมดหมดเข้ามาก่อนละกันค่อยไปเล่น
แบบมือถือดินน้ำมันเต็มสิบ
<laughs>
เน็ตใช้ได้แล้ว
เย
พี่เค้ยเล่น Battlefield หรือเปล่าครับ
เคยครับ
เกมนี้มีแต่รถคอนเทนต์
แล้วคอนเทนต์
ภาษาชาวบ้านรถอีเวนต์จีนที่มันมาใหม่อ่ะ
อ๋อแรงมาก
แล้วตอนนี้ยังเล่นอยู่ป่าว
Battlefield เหรอ
มือถือยิงกระสุนไม่ระเบิด
เล่นจ้า แสดงว่ามาทันผมไลฟ์ Battlefield ใช่ไหม
ดีครับกลับมาแล้ว
ดีเข้าเข้าไปแล้ว
มีคนมาดูคลิปผม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนครั้งแรก
ดีใจด้วยนะฮะ
แบบมือถือเศษหนึ่งหมื่นส่วนสิบดินน้ำมัน ผมงงมือถือยิงกระสุนไม่ระเบิด
<laughs>
พรุ่งนี้ไลหรือเปล่า
พรุ่งนี้เหรอ หมายถึงอะไรพรุ่งนี้ไลฟ์หรือเปล่า พรุ่งนี้ไลฟ์จ้า แต่ว่าเป็นช่วงแปดประมาณกี่โมงดี ไม่แน่ใจนะ เฮ้ย พรุ่งนี้ต้องซักผ้านี่หว่า
มี Discord ไหมครับ
แปดโมง
แปดโมงโมง
ใช่ใช่ใช่
ทำไมที่ไลฟ์ไม่ไลฟ์
อาจจะมา
มือถือระบบแย่บักก็เยอะ
อาจจะมาสายหน่อยนะพรุ่งนี้
ขอร้อง งั้นพรุ่งนี้พี่ลองไลฟ์ Battlefield บ้างสิครับ
อืมฮึ่มฮึ่มฮึ่ม แปดโมงขอร้องแสดงว่าเล่นได้ตอนเช้าใช่ไหมเราเนี่ย
พรุ่งนี้กะว่าจะทำคลิปรีวิวรถอาร์ตี้จีนที่มันมาใหม่
เอาดีเอาดี
แอดมูกอบจริงครับ T สอง ดับเบิลยู ด้วย
อุ๊ยทีเก้าสิบห้า
Battlefield Pro เยอะจริงไหมครับ
ขึ้นอยู่กับว่าภาคไหนนะ
ผมแค้นเมกามานานละ
โอเคอเมริกา ทำไมต้องแคทอเมริกาด้วย รู้ไหมว่าเล่นอเมริกามันทรมานขนาดไหน
โดนยิงตุยตลอด
ต้องไปทำบุญนะ
แอดแดนซานอึนโก้ไม่ครับไม่เหลือ
ต้องไปทำบุญแล้วนะ ถ้าโดนอเมริกา เฮ้ย ผมที่เล่นอเมริกาแล้วยิงประเทศอื่นไม่เข้านะ
แบ็กอัพ สิบห้า อันฟรี ว้าว very nice
ไม่เหลือรถแล้วอ่ะ ได้ <laughs>
วิจัย บี สิบเจ็ด เลย
มีแล้ว เฮ้ย อะไร ติดอะไรอ่ะ
ไปไหนก็เจอแต่ เอ็มสี่
เฮ้ย ติดอะไรอ่ะ เดี๋ยว มันต้องอะไรมีอะไรแน่ๆเลย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า <laughs>
ผมครึ่งหลอดแล้วเล่นไม่ครึ่งหลอดวิจัย บี สิบเจ็ด
อืมผมมีแล้ว บี สิบเจ็ด อ่ะ
ปิดโลกจำลองของไอหอยฮะ ในมือถือมีเมาส์ด้วยเหรอครับ
มีไหมไม่แน่ใจ เฮ้ย มีในมือถือมีเมาส์ power ผมเห็นในกล่องสีม่วง สุ่มได้วันละครั้ง
แบบนี้ต้องไอ เอส สาม จบแบบไมเคิลเบย์
อ๋ออลังการเลย
มีครับ
<laughs> จบแบบไมเคิลเบย์เฮ้ย เราอายุไม่น้อยแล้วนะ <laughs> อายุไม่น้อยแล้วนะ จบแบบไม